มีฮุกแล้วฮะอึ๊บ หนึ่งสองแดะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Action Henk อีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวภาคนี้นะฮะเรามาเล่นกันต่อนะฮะสำหรับThe Fever นะฮะ เป็นเลเวล ทอร์นาโดด้วยนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็อ่ะลุยเลยแล้วกันนะฮะตอนนี้เราปลดล็อกตัวเดซี่หรือปะชื่ออะไรเจ๊คนเนี้ย นั่นแหละเขาจะชื่ออะไรก็ช่างเหอะ ดูด่านมันแบบอลังการดีนะฮะ ด่านชื่อทอร์นาโดฮะโอเค อึด แวดสไลด์ลงนิดนึงวิ่งไปแวด สุดยอด ดูอลังการอึด ว้าว กระโดดฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเอาเหรียญทองไปเลยซิ่งขนาดนี้ ตึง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  ด้วยความฟุกฮะโอเคฮะโอ้ อ่ะต่อไปฮะด่านสปาเกตตี ได้ยินชื่อนี้แล้วหิวเลย คือตัวละครทุกตัวฮะก็ มันจะถูกเรียกว่าฮีโร่นะฮะก็คือมีความเร็วในการวิ่งเท่ากันหมดนะฮะ ทำไงเอากระโดดฮะกระโดดนะสไลด์ลงฮะอืดอืดกระโดด มันอาจจะงงๆนิดนึง ยังไงเนี่ย คือเนื่องจากว่าทางมันเยอะมากทำให้ผมสับสน โอเคสไลด์ลงอ่ะอ้อมนู่นอ้อมนี่อึดจืดกระโดดนิดนึงอ๋อ ได้เหรียญทองได้ไงเนี่ย
Go, Betsy!
แดซี่เหรอ ได้อันดับที่หมื่นกว่าๆนะฮะ อย่างที่บอกว่าเกมนี้นะฮะอยู่ใน Steam นะฮะ Action Henk นะฮะก็ถ้าใครสนใจอยากลองเล่นนะฮะด้วยตนเองหรือคิดว่าวิ่งได้เก่งกว่าผมนะฮะก็ไปหาซื้อได้ที่ Steam นะฮะโฆษณาให้เขานิดนึงคือผมซื้อมาแหละนะฮะตอนช่วงSteam Summer นะฮะ <laughs> เกมนี้ชื่อว่า Action Henk ไม่เลเวลเนี่ย เลเวลดูชื่อด่านมันดิ Boring เห็นป่ะฮะน่าเบื่อเรามาดูกันดีกว่ามันจะน่าเบื่อไหม โอเค ready go เฮ้ยอ๋อมันเด้งได้ด้วยโอ้สุดยอดไป ไม่รู้ไม่เห็น คนนี้ปึ๊บกระโดดอ๋อไอพวกนั้นมันซิ่งไปแล้วโอ้โอ้ โอ้ เอ้า อ๋อ ด่านชื่อบอลลิ่งมันบอลลิ่งยังไงผมไม่เข้าใจโอ้โห โอ้โหโอ้โห คือแบบว่าโหได้เหรียญทองคือถ้าเป็นคนจริงฮะ ตูดไหม้ไปแล้วล่ะฮะ โอ้อันดับที่อะไรเนี่ย1929มันเรียงยังไงเนี่ยเห็นป่ะมันก็1แล้วก็เนี่ยได้24วิ74ทุกคนอ่ะมันเรียงยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันมีเศษเสี้ยวของวินาทีอีกเหรออะไรเนี่ย easy Betsy ฮู้ โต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  ดูละครตัวละครดิไม่รู้ตัวละครไหนมันจะดูดีนะเนี่ยอันนี้มันเหมือนอยู่ในงานปาร์ตี้นะฮะ คือจริงๆอ่ะตอนเด็กๆอ่ะถ้าเห็นแบบเนี้ยมันก็น่าเล่นแหละถูกต้องไหมฮะแต่พอกลับมาปุ๊บก็โดนพ่อแม่บอกเล่นอะไรรกจริงๆเก็บให้หมดนะ <laughs> เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแค่เพียงในเกมเท่านั้นแหละนะฮะของจริงคงไม่มี อะไรขนาดนี้หรอกแหละขอโทษนะเปซี่ งืด ฮืดกระโดดงืดลงนิดนึง ขึ้นนิดนึงโอ้โอ กึบ ถ่ายนิดนึงอืดขึ้นไปไม่ถึงนะฮะ กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็โอ้โหยังสไลด์ลงปื๊ด ตูดไหม้พอดีไม่ได้เหรียญทองได้เหรียญทองแดงครับ
Over the line.
เอาใหม่เด้มันได้เหรียญทองแดงได้ยังไงเครื่อง ชึบ ยืด อืดอืดอืดจืบ มันต้องเร็วๆอย่างนี้แหละอย่างนี้ฮืด ฮืดเอ้ข้างบนอย่างนี้แหละโอ้โห สุดยอดอืด สไลด์ลงปื๊ดนี่ฮืด ได้เหรียญทองแล้วใช่ไหมถูกต้องนะฮะ แล้วเราก็ปลดล็อก อย่างปาร์ตี้ฮาร์ดี้ อ่ะก็อีกหนึ่งด่านนะฮะก่อนที่เราจะปลดล็อกบอสนะฮะหัวหน้า ผมเริ่มทนไม่ไหวกับตัวเดซี่นี่แหละ วืดกึบ วูด นี่เราอยู่ตั้งแต่บนโอ้ โห อือหือ อือหืออือหืออือ อือ อือสุดยอด เกมอาร์ตมาก ทำไมมันต้องมีทางขึ้นอ๋อ คือกำลังมองอยู่ว่าทำไมมันต้องมี2ชั้นด้วยยังถึงฮะได้เหรียญทองไหมฮะได้เหรียญทองด้วยสุดยอดปลดล็อกไปตัวละครอะไรฮะตัวละคร เป็นหุ่นยนต์ด้วย นี่ challenge ตัวละครชื่อนี่นะฮะ ก็ลองดู
Go with the flow, baby.
โอ้โห Yes the way อ๋ออ๋อ <laughs> ดูผมเขาสิ แต่อย่าลืมนะฮะ อันนี้มันเป็น
Too funky for myself.
โอ้ย
Go, go, go!
ทางงงอะ งงสุดๆเลย <laughs> จะชนะมันไหมเนี่ย ลองดูฮะปื๊ด ตอนเนี้ยทางมันก็จะค่อนข้างหลอกตาเยอะ แหละ ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษนะเดซี่ กระโดดตรงนี้ยืบยึบยืบไปยังทันฮะ ยังทัน โอเคฮะ กระโดดตรงนี้ปึ้งข้างหน้าตรงนี้ต้องกระโดดนะฮะ ไม่งั้นก็ตกโลกตาย อืด นานแหละสไลด์ไป เรานำไอ้เจ้าหัว That the way อ่าฮะอ่าฮะอยู่ฮะ เอ้ย มันตามมาแล้ว เอ้ย ชนะมันไหมเนี่ย โอ้โห ชนะเพียงเสี้ยววินาที ดูฮะ 0.02 เสี้ยววินาทีของมันฮะ แต่ก็เราก็ได้ตัวละครใหม่แล้วฮะ ก็เจ้าตัวดำนี้แหละเตอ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 อ๋อ that's the way อ่าฮะ hold on tight เอาอีกสักนิดนึงนะฮะ ก่อนจะลาจากกัน get hook getting hook โดน เชื่อมต่อหรือเกี่ยวนั่นแหละฮะ โอเค ฮะ อะไรอะ เก็บได้ด้วย กด X เพื่อ hook เอ้ย เอาใหม่ดิ กด X เพื่อ hook กดปื๊ดยิงปื๊ดปื๊ดอ๋อ อลังการอีกแล้ว ปึ๊บ โอ้ สุดยอด อืดโอ้ ก็เจ๋งไปอีกแบบฮะ อ่ะช่างน่าสนใจแล้ว smoothing swing ต้องสวิง สงสัยต้องแบบเป็นแบบสไปเดอร์แมนนะเนี่ย <laughs> มีฮุกอีกแล้วฮะ อืด ต้องสวิงดีๆอ่ะ อืด แหวะ <laughs> เมื่อกี้ถือว่าพลาดอย่างแรง ได้อยู่ฮะ ซิ่งไป ชืบ จะได้เหรียญอะไรฮะ เหรียญยังโหพลาดแบบนี้ยัง อ๋อ ไม่ได้เหรียญทองนะฮะ งั้นเอาใหม่ฮะ เรารู้จุดว่าเราพลาดจุดไหนไป ปึ๊บ อย่างเงี้ยแหละ ซิ่งไม่ได้ตั้งเยอะ กระโดดนิดนึง ปึ๊บ ฮึบ เราอาศัย นี่แหละฮะ ผมพลาดตรงนี้แหละ ฮึดฮึดเนี่ยฮะผมพลาดตรงเนี้ยฮึด เนี่ยผมพลาดตรงนี้ไปทำให้เสียเวลาไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะช่วยหรือเปล่าก็ลองดูฮะว่าจะได้เหรียญทองไหมฮึด นิดนึง ได้เหรียญทองฮะแหลมเลิศประเสริฐศรีมณีสองแสงมาก halfway hook hook ทำแค่ครึ่งทางพอ jump อะไร wall jump ไว้ you still have ฮะ ทำไมมันเร็วด้วยความสงสัยฮะด้านหลังนี่มีอะไร ไม่มีอะไรฮะ ด่านนี้ไม่มีฮุกนะฮะ ฮึด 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 มีฮุกแล้วฮะอึ๊บ หนึ่งสองแดะ <laughs> คือถ้าสมมุติเราทำดีอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะแบบทำให้เร็วขึ้นอ่ะไอ้ฮุกอ่ะฮะไอ้เชือกเมื่อกี้ แหลมแมว ไปไหนล่ะ <laughs> ฮะ ไม่เข้าใจ เดี๋ยวนะคือแสดงว่าผมต้องขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ใช่ไหมคือไม่ใช่วิ่งข้างล่างเงี้ยเหรอ ปริศนาอีกแล้ว อ่ะ ชืบ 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 แหวะอย่างนี้คือตายใช่ไหม อ๋อ ยากนะเนี่ย โอเคฮะเราไปด่านต่อไปเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะThe Drop ด่านสุดท้ายก่อนที่เราจะลาจากกันไปในวันนี้ฮะ Pick the opportunity โอเค อีกแล้วฮะฮุกอีกแล้ว เนี่ย เดี๋ยว โห ให้ตายแมวเหอะ โห เกมเหรอเนี่ย ใช่ฮะมันคือเกม ยากจัง ตายเหอะ โหเห็นป่ะมันเข้ารูแค่เมื่อกี้โอ้โหนิดน้อยมาก ฮะถ้าใครอยากลองเล่นดูฮะก็เชิญไปหาซื้อมาได้นะฮะ ไปไม่รอดอ่ะ เอาใหม่นิด ชืบโอ้โหรอดได้ไงเนี่ย ช่วงนี้ตัดออกไปเยอะๆเลยนะ <laughs> โอเคอันนี้ดูสวยฮะน่าจะสวยน่าจะสวยไปได้สวยอยู่ ลงมาอย่างนี้ลงแบบนี้สวยงามฮะสวยงามฮึบ ฮึบ สวยงามสวยงามสวยงามโอ้ยเกือบสวยว่ะเฮ้ยแต่ได้เหรียญทองป่ะไม่ได้นะฮะแย่จังโอเคฮะขอบคุณที่ตามชมมาสำหรับเกม Action Henk นะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายถ้ามีโอกาสหน้าก็อาจจะได้เจอกันใหม่นะฮะถ้าเกมนี้ยังกระแสดีอยู่นะฮะขอบคุณที่ตามชมมาสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย